ครับ สวัสดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ พามาปล่อยอีกแล้วครับ พ่อพันธุ์นะครับ กับแม่พันธุ์นะครับ ผสมไว้ แล้วลงไข่ไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ไข่เขาแล้วนะครับ ผมก็ จะมาปล่อยนะครับ ปล่อยที่เดิม นะครับ ธรรมชาตินะครับผม ครับเดี๋ยว ผมจะพาไปปล่อยเลยนะครับ โอเคครับ ครับผม มาต่อกันเลยนะครับ ที่เดิมนะครับผม ที่นี่ ไม้ไผ่นะครับผุๆเยอะนะครับ นี่มีเห็ด ด้วยนะครับ แถวนี้น่าจะสมบูรณ์ครับ เรามาปล่อยกันเลยครับ นี่นะครับ พวกนี้พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ ตัวสวยๆเลยนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเราได้ผสมเขาหมดแล้วนะครับ เทเลยครับ ครับให้เขาไปแพร่พันธุ์นะครับ ธรรมชาติ เก็บไว้ก็สงสารเขานะครับ ปล่อยเขาไป แพร่พันธุ์ดำรงชีวิตต่อไปนะครับ ตัวที่ตายก็มีนะครับ หมดอายุไขเขาแล้วนะครับผม นี่ สวยนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับผมชนมาแล้วนะครับ นี่ ชนมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้ว สนามมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ก็ ผ่านสนามมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ปล่อยเขานะครับ ธรรมชาติเหมือนเดิมครับ เราเลี้ยงเขานะครับ เราก็สงสารเขานะครับ เราได้ลูกได้หลานเขาแล้วนะครับ ก็ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ พามาปล่อย กวางนะครับ คืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม พี่ๆนะครับน้องๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีอะไรนะครับที่ไม่เข้าใจหรือว่า อะไรนะครับที่ไม่เข้าใจในการเพาะนะครับ ถ้าผมตอบได้นะครับ ผมก็จะตอบให้ พี่ๆนะครับ น้องๆนะครับ ถ้าผมอันไหนที่ผมตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ